สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are Here Amu ที่จะมานำเสนอพระเครื่อง เครื่องราง และสิ่งที่เป็นมงคลที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า สำหรับ EP นี้ผมจะกล่าวถึงรูปถ่ายขององค์หลวงพ่อกวยที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างมีไว้บูชา ไม่ว่าจะทันหลวงพ่อหรือไม่ทันก็ตาม ต่างกล่าวกันว่าถ้ามีความศรัทธาที่เต็มเปี่ยม รูปถ่ายขององค์หลวงพ่อจะเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากครับ และในวันนี้ผมจะมาบอกเล่าว่าทำไมรูปขององค์หลวงพ่อท่านจึงมีความเป็นที่นิยมและมีความศักดิ์สิทธิ์มากนัก ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลกันต่อ ผมขอความเมตตาจากท่านผู้ฟัง ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีคำกล่าวของหลวงพ่อที่ว่า กูทำของดีไว้ให้พวกมึงแล้ว ฟิล์มรูปถ่ายของกูนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกคนรุ่นหลัง เมื่อกูสิ้นไปแล้ว พวกมึงจะนำไปอัดอีกกี่ครั้ง ก็ได้ผลดีเหมือนเดิม ใช่ครับ และรูปที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ก็คือ รูปขององค์หลวงพ่อกวยชุตินธโรนั่นเองครับ หลวงพ่อกวยชุตินธโร แห่งเมืองชัยนาทมีศรัทธาญาติโยมเป็นจำนวนมากให้ความเคารพอย่างสนิทใจ ด้วยความเชื่อมั่นในพุทธาคมและปาฏิหาริย์ที่ได้พบเจอ ทำให้สาธุชนทั้งหลายต่างสนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อกวยโดยเฉพาะสมัยที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ซึ่งปัจจุบันนั้นหายากและราคาสูงมาก และในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ การเช่าหาวัตถุมงคลราคาสูงคงไม่สะดวกสบายกับผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายมากนัก แต่มีกลุ่มลูกศิษย์ไม่น้อยที่เช่าบูชารูปของหลวงพ่อกวยที่จัดสร้างขึ้นมาในยุคหลัง และราคาเช่าหาไม่สูงมากนัก แต่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีปาฏิหาริย์เข้มขลังมีพุทธคุณสูงเหมือนกันครับ ซึ่งผมขอไล่เรียงรูปถ่ายองค์หลวงพ่อกวยตั้งแต่สมัยที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ จนถึงปัจจุบันเท่าที่หาข้อมูลได้ดังนี้ครับ ช่วงที่ท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่แบ่งออกเป็น 5 ช่วงครับ 1. รูปถ่ายหน้าหนุ่มพรรษาที่ 11 เป็นแบบอัดกระจกเป็นรูปขาวดำครึ่งองค์ครับ ด้านหลังจารด้วยหมึกครับ จากข้อมูลสันนิษฐานว่าหลวงพ่อน่าจะสั่งให้ช่างอัดจากรูปต้นฉบับพรรษาที่ 11 ซึ่งขนาดเท่าโปสการ์ดที่หลวงพ่อยืนอยู่นะครับ หลวงพ่อได้ให้ช่างนำไปอัดเป็นขนาดห้อยคอ และนำมาแจกจ่ายเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2490 จำนวนการสร้างไม่แน่ชัดครับ แจกให้เฉพาะศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้นครับ 2. รูปถ่ายรุ่นแรกหลังสิงห์ สร้างและออกให้ทำบุญประมาณปีพุทธศักราช 2500 ครับ รูปมี2แบบด้วยกันคือแบบที่มีขมวดผ้าในซอกแขนและไม่มีขมวดผ้าในซอกแขน ได้รับความนิยมทั้งสองแบบครับ จำนวนการสร้างแบบละไม่เกิน 500 ครับ ด้านหลังเป็นรูปปั๊มหมึกเป็นรูปสิงห์มีอักขระยันต์ล้อมรอบทุกรูปครับ ส่วนมากหมึกจะจางหายไปตามกาลเวลาครับ 3. รูปถ่ายครึ่งองค์หลังตะกรุดสามกษัตริย์ สร้างและออกให้บูชาราวปีพุทธศักราช 2512 ครับ มีทั้งแบบรูประบายสีและรูปที่ไม่ระบายสี จำนวนการสร้างน้อย น้อยกว่ารูปถ่ายรุ่นแรกหลังสิงห์เสียอีกครับ 4. รูปถ่ายเล็กเต็มองค์หลังตะกรุดสามกษัตริย์ มีทั้งรูปที่ระบายสีและแบบรูปที่ไม่ระบายสี สร้างและออกทำบุญราวๆปีพุทธศักราช 2515 ครับ 5. รูปถ่ายหลังจีวร หรือรุ่นงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต รูปถ่ายพรรษาสุดท้าย ปี 21 เป็นรูปเต็มองค์ขาวดำ กระดาษของรูปนี้มี2แบบด้วยกันครับ นั่นคือแบบกระดาษมันและแบบกระดาษหนังไก่ ด้านหลังของรูปมีหลายแบบด้วยกันไม่ตายตัวครับ บางรูปติดเศษจีวรเก่าของหลวงพ่อ บางรูปก็ติดเศษจีวรแล้วก็ปั๊มยัน บางรูปปั๊มยันแต่ไม่ได้ติดเศษจีวร บางรูปมีทั้งติดเศษจีวรและแบบปั๊มตราวัดครับ บางรูปไม่ติดอะไรเลยก็มีครับผม และมีทั้งที่เลี่ยมพลาสติกจากวัดและไม่เลี่ยมพลาสติกก็มีครับ ออกให้ทำบุญรูปละประมาณ 10-20 ครับ จำนวนการสร้างเป็นหมื่นรูปครับ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยรุ่นหลังจากที่องค์หลวงพ่อท่านมรณภาพ มีรุ่นที่โดดเด่นด้วยกันหลายรุ่นครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยออกวัดซับลำไย พุทธศักราช 2543 หลวงปู่หมุนเป็นผู้เสก ซึ่งประวัติรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยชุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2521 หลังจากที่องค์หลวงพ่อกวยกลับจากการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไท กลับมาอยู่วัดบ้านแคได้สักพักหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2522 ต้นปี หลวงพ่อได้นำภาพถ่ายขาวดำมายื่นให้พระอาจารย์ตั้ว พร้อมด้วยกระดาษที่ท่านได้ร่ายพระคาถา ต่างๆแล้วบอกให้พระอาจารย์ตั้วเขียนยันต์ต่างๆลงบนภาพขนาดโปสการ์ด และท่านชี้เน้นให้ดูยันต์ดวงแก้วพระศิวลีที่ลากหางผิดไปจากปกติ และก็บอกพระอาจารย์ตั้วว่าตัวนี้สำคัญให้ลงแบบนี้นะ พระอาจารย์ตั้วใช้เวลาอยู่ไม่นานก็เขียนยันต์แล้วอักขระต่างๆจากนั้นจึงนำไปให้หลวงพ่อท่านตรวจดู เมื่อองค์หลวงพ่อท่านพิจารณาอยู่นาน จึงให้พระอาจารย์ตั้วนำภาพนี้ไปทำฟิล์มมาให้ท่านแล้วองค์หลวงพ่อก็บอกว่ากูจะทำของดีไว้ให้พวกมึงซึ่งพระอาจารย์ตั้วก็ได้นำภาพใบนั้นไปดำเนินการตามที่หลวงพ่อท่านสั่ง จากร้านถ่ายรูปในเมืองโดยถ่ายเป็นฟิล์มมาจำนวน2ชุดเผื่อกันเสียไปด้วย เมื่อนำฟิล์มมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็รับเอาไว้ แล้วอีกสัปดาห์ท่านก็นำถุงพลาสติกมายื่นให้พระอาจารย์ตั้วแล้วบอกกับพระอาจารย์ตั้วว่ากูทำของดีไว้ให้พวกมึงแล้วฟิล์มรูปของกูนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกคนรุ่นหลังเมื่อกูสิ้นไปแล้วพวกมึงจะนำไปอัดอีกกี่ครั้งก็ใช้ได้ผลดีเหมือนเดิม กูลงไว้เต็มแล้วซึ่งพระอาจารย์ตั้วได้เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อกวยท่านลงวิชานิ้วเพชรกำกับไว้ซึ่งวิชานี้ท่านจะเอาไว้ใช้เจิมบ้านและรถ สำหรับผู้ที่นับถือท่านเท่านั้น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ท่านใช้วิชานิ้วเพชรเจิมไปบนแผ่นฟิล์มซึ่งวิชานี้ใช้ในการแก้อาถรรพ์ซึ่งเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลายและยังป้องกันคุณไสยสิ่งอัปมงคลทั้งปวงอีกด้วยและท่านก็ยังอธิษฐานวิชากายเนื้อสู่กายทิพย์กำกับเอาไว้และปลุกเสกด้วยอำนาจจิตและยังอัญเชิญดวงจิตวิญญาณของพระศิวลีมาประทับไปด้วยท่านทำไว้เป็นตัวแทนเมื่อท่านไม่อยู่แล้วจากข้อมูลดังกล่าวที่พระอาจารย์ตั้วได้ให้ไว้ยิ่งทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมหลวงพ่อกวยจึงได้รับความเคารพและศรัทธาอย่างสูงยิ่ง จากข้อมูลที่ได้มีการระบุและบอกเล่าในหมู่ศิษย์วัดบ้านแคจึงทำให้รู้ว่า ภาพถ่ายขององค์หลวงพ่อกวยนั้นหลวงพ่อกวยท่านได้เสกตัวก่อนนั่งถ่ายภาพทุกๆครั้ง ฉะนั้นภาพของท่านไม่ว่าจะกี่ทำสำเนาก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์เพราะมีทั้งแรงครูและผู้อธิษฐานจิตดังนั้นภาพของท่านคนที่ศรัทธานำไปบูชาก็จะเกิดประสบการณ์มากมายดังท่านเคยกล่าวว่ามึงนับถือกูเป็นอาจารย์กูจะทิ้งลูกศิษย์ได้อย่างไร รูปของกูถึงจะอัดแล้วอัดอีกก็ยังขลังเหมือนเดิม เพราะตอนกูจะถ่ายรูปกูอธิษฐานตัวและเสกผ้าเอาไว้แล้ว มีของที่กูสร้างกูเสกติดตัวไว้แม้เพียงชิ้นเดียว เวลามีปัญหาถ้ากูไม่ช่วยมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าอาจารย์ ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมหลวงพ่อกวยจึงได้รับความเคารพและศรัทธาอย่างสูงยิ่ง ประกาศสิทธิ์ชุตินธโร บูชากู ดอกบัวก็ดี หรือดอกไม้อะไรก็ได้ 1 กำ ธูป 9 ดอก ขออะไรก็ขอตรงๆ อย่าซับซ้อน ไม่ต้องคิดมาก อย่าหาคำลวดลายมาก ดัดจริตมาก ไม่เอา เอาที่ตรงๆ คิดถึงกูก็บอกกู อยากเจออยากเห็นก็บอก ทุกข์ร้อนอะไรบอกกู ปรับทุกข์กับกู ออกเสียง ให้เสียงมันชัดเจน จะร้องไห้ต่อหน้ารูปกูก็ได้ กูรับรู้ได้ มึงโดนใครรังแกมา ทนไม่ไหวก็บอกกู บอกว่าไอ้คนนั้นหรือนางคนนี้ทำกับผมรังแกผม ทำกับหนูรังแกหนูไว้มากเกินจะทน คิดร้ายกับเราขอให้แพ้ภัยตัวเอง บอกชื่อมันมา กูจะช่วยให้มันกลับมาเป็นมิตร ขออะไรกับกูก็อย่าเรื่องมาก คิดอย่างไรบอกกับกูตรงไปตรงมา เน้นที่ใจจริงของมึง บอกกูต่อหน้ารูปของกูหรือรูปปั้น คุยกับกูให้เหมือนคุยกับพ่อ อย่างเดียวที่กูไม่ช่วยคืออย่าแช่งใคร อย่าอธิษฐานขอกูให้ใครชิบหาย ไม่ใช่ไม่ได้ผล ได้ผลมีแต่เข้าตัวมึง หากทุกข์ร้อนให้จุดธูป9ดอก บอกกูคูกูแรง ตราบใดกลิ่นธูปควันเทียนไม่จาง ผู้คนยังกราบไหว้ระลึกถึง กูจะคอยคุ้มครองรักษา ไม่ว่าพวกมึงตายแล้วเกิดอีกกี่ครั้ง กูก็ยังอยู่วัดบ้านแคช่วยเหลือพวกมึงตลอดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภาพถ่ายขององค์หลวงพ่อกวยชุตินธโรไม่ว่าจะออกวัดไหน ปีเก่าหรือปีใหม่ล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยส่วนตัวผมก็ยังบูชาภาพถ่ายปี 2565 จากทางวัดมาเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ซึ่งผมอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังมากๆครับว่าถ้าต้องการหาภาพถ่ายขององค์หลวงพ่อกวย ไว้บูชาติดตัวผมแนะนำให้ไปที่วัดบ้านแค และบูชาจากทางวัดได้เลยนะครับ กราบขอบารมีองค์หลวงพ่อกวยให้คุ้มครองและรักษาตนเองและครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลที่ได้รวบรวมมาในวันนี้ ผมขอเป็นกำลังใจ 89 ไลค์ครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสิ่งผิดพลาดประการใด ผมต้อม Are Here Amu ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับ